สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเมื่อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันหวยลาวมื้อนี้วันที่สามหวยลาวออกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อ่าคลิปนี้ก็จะมีเสียงสัมผัสเนาะ
เมียนครับผม
ค่ะ พอเจริญศิลป์ค่ะ
ครับขอเจริญศิลป์
ค่ะพ่อเอกช่องค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับงวดวันที่สาม
ค่ะค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังเล่าพัฒนาของพอเจริญศิลป์น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยกับขอขอบพระคุณพอที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ
พ่อครับ
โอ้
ก็มาเชียร์สวัสดีพอเจริญศิลป์ครับผม
หวัดดีหวัดดีเขามาเสียน้ำเสียหูน้ำ
พ่อสวัสดีปีใหม่เด้อพ่อ
อะไรเอฟ
ครับสวัสดีปีใหม่พ่อวันนี้
ของ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
หวยลาวและหวยไทยพ่อเจริญศิลป์แม่นตลอดกาล
ครับผม
โอ้เอาเอฟซี
<laughs>
ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วมันบ่ถึกปี
<laughs>
ค่ะ
ปีเก่าเอ่อโอ้ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ลองเบิ่งอีกเบิ่งโดเนาะ
ค่ะ
ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ค่ะ
เอ
ร่ำรวยสุขหมัน
อลูกเต้าคือกันล่ะ เอฟซี
ครับ
ค่ะ
สุขูสุคนล่ะ
ค่ะ
โชคหมานปีใหม่ปีเก่าก็ผ่านแล้วไปแล้ว
ครับผม
ค่ะ
แล้วมันบ่ดีก็ถิ่มมันไปน้ำปีเก่าล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอาพ่อบาดนี้คลิปนี้เป็นหวยลาวเด้อพ่อ
อืมอืมเอาลองเบิ่งเนาะมื้อแลงเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาบ่เว้าหลายดอกเลขบ่เข้า
<laughs> มือแรงนี่ละค่ะ
ครับ
เออ
เริ่ม ศักราชใหม่บัดนี้
เอ อหนึ่งกับสองเด้อมื้อแลง
เด่นบนล่างหนึ่งกับสอง
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
สองห้าสองหกสองเจ็ดนะ
สองห้าสองหก สองเจ็ด
เน้นสองเด้อเน้นสอง
เน้นสองเด้อครับพี่น้อง ครับ
ลองเบิ่ง เอฟ ซี เอาเบิ่งไม้โดปี ปี ใหม่มันสิเป็นจังได
ครับ สูตรนี้ลองเบิ่งอ่า งวดแรกของปีครับผม
อ่าหมดแรกของปี
มีเลขติดบนล่างว่าพ่อ
เลขเก็บบนล่างก็ ห้าสองหกนั่นละ
ห้าสองหกครับผม
ติดบนรางหาใส่เอา เอฟ ซี มีตัวใดของอาจารย์ เพิ่นดีดีก็เอาใส่นี่ละใส่สองใส่ห้าใส่หกนี่ละ
ครับ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะห้าสองหก
มีอยู่ดอกมีอยู่ดอกเลขติดมัน
ครับ
มีอยู่ดอก ตัวมาคักละสองละมาแรง
ตัวมักคักนี่คือสองเด้อครับพี่น้องพอเน้นที่สอง
พอใหญ่ก็สิจัดอยู่ดอก เอฟ ซี เอ้ยมือแรง
อย่าลืมกลับเลขเด้อครับ
ปีใหม่เบิ่งดูลองเบิ่ง <laughs>
<laughs> อย่าลืมกลับเลขเด้อพ่อ
อันนี้ขันออกกลับก็พอใหญ่เจริญศิลป์ก็คือเก่าละ
กันไว้น้ำจักน้อยครับผม
<laughs>
<laughs> ครับเพิ่นบ่ค่อยกลับเลขเด้อครับผม
บ่กลับบ่กลับเขียนไว้นี่ละมื้อแรงสิอัดตัวละหลายบาทอยู่ดอกลองเบิ่งปีใหม่
ลองเบิ่งครับผม เน้นที่สอง สองห้า สองหก สองเจ็ด ครับพี่น้อง
อืมเอฟ ซี ก็กลับเอาน้ำสละเลขมันบ่หลายตัวเงือบ่มักที่พ่อใหญ่จับคู่ให้ก็หาใส่นี่ละหนึ่งกับสองนี่ละ
ครับผม หนึ่งกับสองต้องมีให้เห็น
หนึ่งกับสองนี่จังไดก็มาเห็นละตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าพ่อใหญ่ มักสองว่ะ
ครับ
ส่วนตัวซื้อดอก
นี่แหละครับ
เอฟ ซี ตัวมักมันก็บ่มาดอกลังเทีย
มีอยู่หกหางพี่น้องเนาะ ครับบ่หลาย
เออซ้ำนี่ละบ่หลายดอกบ่หลายดอก
ครับ มื้อนี้อยู่ไสนี่พ่อ
ให้หลายก็มันจะจักสิจัง หลายก็หลายตัว
ครับผม
แม่นอยู่ให้หลายแนวเลขสิบตัวมันก็ให้หลายหลายออกมามันก็มันก็ถูกเยอะละ
อืม สองห้า สองหก สองเจ็ด ไปหน้าบ่พอนี่อยู่เฮียนบ่
เอาน้อยๆแจนๆไปนี่ละ
ครับผม
ซื้อตัวละสิบบาทเก้าบาทไป เอฟ ซี เอ้ย เบิ่งวันนี้ก่อน บอกบ่ฟังก็ฟาดโลด
ครับผม แม่นลองเบิ่งสูตรเนี่ยครับพี่น้องเนาะ ต้อนรับปีใหม่นี่ ครับผมเดินดี
วันรับปีใหม่มันสิบ่ บ่นั่นเดี๋ยวบ่มันสิคือบ่ว่าปีเก่าปีใหม่มันสิเลขบ่ถูกมันก็หมดตอนตัว
ครับ ปีใหม่
บ่มีแนวสิซื้อปลาทูกินเด้ เอฟ ซี เอ้ย
แม่นอยู่ครับพ่อ
ปีใหม่ลองเบิ่งงวดแรกนี่นำมันโลด
ครับ ครับ
บอกบ่ฟัง <laughs>
<laughs> ตามเข้าไปเลยครับพี่น้องพ่อจะจัดหนักอยู่ ครับ
เออซื้อซื้อมื้อแลงเขียนไว้แล้ว
หนึ่งกับสองครับผม เอาเก่ามาเสียกะ ขอบพระคุณพอแล้วครับพ่อ ครับผม
อืมจังซั่นละเอ่อให้อยู่ดีสำบายปีใหม่แล้วเข้ามาเสียน้ำเสียหูน้ำไส้ เอฟ ซี ของพ่อใหญ่เจริญศิลป์นั่นล่ะ
ครับพ่อเช่นกันครับผม อยู่ดีมีแห้ง
เออเลขใหญ่กับพุ่นละรอ ฮอดเมื่อใกล้ๆพุ่นละจังเอาหลักสิบก็ได้คิดว่า
ครับ
หลักสิบช่วงนี้มัน
เดินดี
นั่นคือดอกเลขใหญ่
แม่นอยู่ครับผม
พิจว่ากันเลขเป่าพ่อใหญ่เจริญศิลป์บ่ว่าเลขไทยเลขลาว
ครับ แม่นอยู่ครับพ่อ
<laughs> บ่ถือ เออ
กันบ่พอนี่
ขนาด
กันเปาเปาบ่นี่
พี่ชายได้เลขซีซีมาบอกใส่ไปซื้อให้ยังบ่ซื้อน้ำเหล้าจักบาทเนาะ
โอ้ บ่มักเนาะพ่อ
โอ้ยสะดอก
บ่มักเลขเป่าครับผม
เออเล่าเมื่อเลขออก ไปหาเล่าเล่าว่าไปซื้อเลขให้กูได้ซีซีว่าซั่น
<laughs> โอ้เพิ่นได้ตัวนี้
ที่แรกเราก็ถามแล้วมึงซื้อเลขตัวใดโอ้ยข้อยก็ซื้อหลักซีแล้วลูกพี่
พี่ชายพอ
เอาก็สั่นไปซื้อให้กูน้ำเนื้อซีซีว่าซั่นบนรางเด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้ถูกเสยเด้อเล่าก็เลยโอ้ย
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายเรียกเล่าฝันดอกเรียกเล่าฝัน
โอ้เราฝัน
ฝันฝันฝันผียืนหน้าล่ะบ่มาบอกเล่าหรอก
คักคัก เอา
คักเด้อแต่บ่เบิ่งวันนี้ว่าก็สิเอาน้ำเพิ่นเด้อล่ะ
ลองเบิ่ง ครับ
จักน้อยเยอะล่ะ ฟังซาลาเก่ามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อครับผม
อืมอยู่ดีสำบาย เอฟ ซี ถือเลขเด้อมื้อแลงเด้อ เอฟซีเอ้ย
ถือเลข นำพอเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพ่อ
สลาสลาหวัดดีหวัดดี
ครับพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ได้ยินเสียงพ่อพร้อมครับผมสัมภาษณ์พร้อม ครับ ครับถือว่า เป็นงวดแรกแหกมันของปีครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง ครับพ่อให้เด่นบนล่างหนึ่งกับสองเน้นสองครับผม สำหรับเลขจับคู่ก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด เน้นสองห้าสองหกสองเจ็ด แต่ว่ากับเลขบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ ติดไว้นำหกหางนี่ครับผม ครับบนล่างกลับด้วยครับผมบนล่างกลับด้วยเด้อครับพี่น้อง เลขติดบนล่าง ห้าสองหกครับผม เลขติดบนล่างห้าสองหกครับผม ครับมักอ่าน ตัวเด่นของพอก็ลองไปจับกับอ่าเซียนที่เป็นเดินดีๆเด้อครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าพอแสวงคนภูเขาหรือว่าเด่นเดินดีหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับผมหรือว่ากับเบิ้งในเลขจับคู่ของพอนี่ก็ได้ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ สาม อ่ามกราคมหกสิบเจ็ดครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ